และเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ช่วงนี้ของเราค่ะ บีบี้มีเมนูทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ยังทำได้ง่ายแสนง่ายมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายมากจริงๆค่ะ เพราะว่าคือเมนูสลัดโรลนั่นเองนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรกเลยก็คือนำแป้งปอเปี๊ยะเวียดนาม แช่น้ำเล็กน้อย คลี่ออกแล้วก็วางผักสลัดตามที่คุณผู้ฟังชื่นชอบนะคะ ใส่แครอทก็ได้มะเขือเทศที่หั่นเป็นแท่งยาวๆ กับปูอัดลงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ม้วนให้เป็นโลค่ะ จากนั้นก็ทำน้ำจิ้มมา ทำน้ำจิ้มกันบ้างดีกว่านะคะ โดยการผสมมายองเนสหนึ่งช้อน เข้ากับน้ำยำสำเร็จรูปตรา SUNSAUCE ที่จะให้คุณนะคะ ได้น้ำสลัดที่เข้ากับเมนูนี้สุดๆไปเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสาวๆกลัวอ้วนไม่อยากใส่มายองเนสนะคะ จะจิ้มแค่น้ำยำ SUNSAUCE ก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็จะได้รสแซ่บๆไปอีกแบบค่ะ เพราะว่าน้ำยำสำเร็จรูปตรา SUNSAUCE อร่อยสะดวกแค่เปิดฝาแล้วเทราด ก็ได้น้ำยำรสเด็ดเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมอร่อยจริง เพราะไม่ใช้มะนาวเทียม แถมปลอดภัยเพราะว่าไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แค่นี้ก็จะได้เมนูสลัดโลที่อร่อยจริงกันแล้วล่ะค่ะ น่ารับประทานกันด้วยแล้วก็ยังมีประโยชน์จากผักชนิดต่างๆ ทำทานเองก็เป็นของว่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ อย่าลืมเลยค่ะ น้ำยำสำเร็จรูปตรา SUNSAUCE แค่มีติดตู้เย็นไว้ ก็อร่อยที่บ้านได้ทุกวันแล้วนะคะ หาซื้อกันได้แล้วค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
SUNSAUCE SUNSAUCE อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน